เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านและน้องๆทุกคนนะฮะ วันนี้เราจะพามาดูไฮไลท์สวยๆ งามๆนะฮะ จากห้องซ้อมมังคุดเกมเมอร์ในสายพรีเมียร์นะฮะ ที่ทางด้านของ Attack All Round หอยสังได้ทำไว้เลยนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปรับชมพร้อมกับวิเคราะห์ว่าพวกเขาเนี่ยทำได้ยังไง และทำไมจังหวะนี้หอยสังถึงเรียกได้ว่าเป็นจังหวะที่ฉายมากๆนะฮะ และคลัชกลับมาได้ครับ จังหวะนี้ครับเป็นจังหวะที่ Attack All Round นั้นนะครับ เสียผู้เล่นไปถึง สาม คนก่อน ก่อนที่จะเป็นหอยสังเนี่ยหนึ่งต่อสี่กับทีม โฟร์ Arm อ่ะเดี๋ยวไปรับชมกันนะครับ เดี๋ยวเราจะเห็นได้ว่าทางด้านของ Attack All Round เคลื่อนที่จากบริเวณหินสันเขาบริเวณตรงนี้นะครับ เคลื่อนที่จากตรงนี้เพื่อจะดันเข้าสู่ซันตารีนาหรือเรือน้อยคอยรักของเรา เพราะว่าวงเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะตบบริเวณซันตารีนาสูงมาก ก่อนหน้านี้เนี่ยพวกเขาเนี่ยเสียจำนวนคนไปแล้ว หนึ่ง คนคือบรูโน่นะครับ การวางพื้นที่ครับทางด้านของหอยสังเองยืนยึดพื้นที่อยู่บริเวณสันเขาด้านบน เอฟ เอ ลงมาตรงนี้นะครับ เราจะเห็นได้ว่าเขาโถมมาถึง สาม คนด้วยกันนะครับ นี่นะครับเรา freeze ภาพมาให้ดู สามสี่ คนทิ้งทางด้านของออกัสเนี่ยไว้รั้งท้ายบริเวณเรือ หนึ่ง คนนะครับ ส่วนพวกเขาเนี่ยอีก สาม คนจะโถมเข้าหา Attack All Round อีก สอง คนตรงนี้ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าการ fight เป็นแบบไหนครับ นี่ครับขยับเข้ามาเรื่อยๆ ซึ่งทางด้านของหอยสังเองมุมขวาบนนะครับ ก็ขยับเข้ามาเหมือนกัน และมี Dangerous Zone หรือว่า Red Zone เนี่ยขั้นกลางพอดิบพอดีในจังหวะนี้ครับ นี่ครับ แล้วโปเตเต้ครับไปเปิดน็อกทางด้านนิกกี้ก่อน อ่ะเดี๋ยวหยุดภาพไว้ให้ดูนะครับ พอระเบิดเปิดน็อกเนี่ยชั้นสองที่นิกกี้ค้ำไว้บริเวณ high ground ก็ไม่สามารถที่จะ cover เพื่อนต่อได้นะครับ ในจังหวะที่นิกกี้ล้มไปนั้นเนี่ย Attack All Round ปุกกอตถือระเบิดอยู่พอดีครับ น้องๆดู timing นะครับ ออกัสที่กำลังขยับเข้ามา โปเตเต้ที่กำลังขยับเข้ามาเนี่ยใกล้กับปุกกอตมากๆ แทบจะชักปืนไม่ทันเลยเดี๋ยวดูในจังหวะนี้ครับ นี่ครับ ต้องเปลี่ยนปืนสับกลับมาครับ แล้วก็เปิดได้สวยนะ แต่ว่าเพื่อนเขาเข้ามานี่ครับ นัวโครโนกันอยู่นาน แล้วปุกกอตก็เสร็จทางด้านของดีมนะไป นี่เท่ากับว่าทางด้านของ เอ เอ เสียไปแล้วนะครับ สองคนนะครับอ่าหยุดภาพไว้ตรงนี้ หลังจากนั้นเขาไม่ซ้ำเลยนะ เพราะว่าออกัสเนี่ยแจ้งแล้วว่าเมื่อสักครู่นี้เห็นทางด้านของหอยสังลงมาแล้วอยู่บริเวณตรงบ้านหลังนี้ครับ บ้าน L หลังนี้นะครับ ดูการโถมเข้าหาของโปเตเต้และ เอฟ เอ อีก สาม คนครับ โปเตเต้ถือระเบิดก่อนนะ ถือระเบิดมาครับ แล้วพยายามจะเซตเพื่อจะสร้าง damage แต่ว่าหอยสังครับช็อตนี้ครับ เป็นช็อตที่คลัชมากๆ นี่เข้าไปดูนะ เมื่อสักครู่เนี่ยกระโดดมาดิมนะโดนเปิดหัวแล้ว แล้วในจังหวะประชิดอีกวินาทีเดียวเนี่ยโฟอาร์มครับขยับเข้ามาโดนเปิดหัวอีกหนึ่งที หลังจากนั้นสองคนที่เหลือเนี่ยเข้ามาคนละจังหวะกันเลยครับ ดูครับการยื้อละ การใช้ ice wall ของหอยสังครับนี่ครับ snap ice wall เพียงนิดเดียวเท่านั้นนะครับทำให้ทางด้านของหอยสังเนี่ยปลิดชีพทางด้านของ เอฟ เอ ไปได้ถึงสี่คน น้องๆอาจจะยังเห็นไม่ชัดว่าพี่วิวหอยสังทำได้ยังไง เดี๋ยวเราย้อนกลับไปดูในจังหวะที่เขาเล่นในมุมมองของตัวเขาเล่นเลยอ่าไปดูกันนะครับ นี่ครับจังหวะแรกนะ หอยสังอยู่บนสันเขาข้างบนนะครับ เห็นเพื่อนโดนโถมปุ๊บ regroup เลยครับ regroup กับเพื่อนเลย รีบ rotate ตัวเองลงมาเพื่อจะมาสร้างมุมให้ตัวเองในการยิงทางด้านของ เอฟ เอ ได้ต่อนะครับ ในจังหวะนี้จำเป็นที่จะต้องเข้ามาเพราะว่าพวกเขาเองเนี่ยโดนเปิดน็อกเร็วมาก แล้วหอยสังเองจะเข้ามาเร็ว ต้องมายั้งตัวเองแล้วปาระเบิดเพื่อจะช่วยแทน แต่ว่าด้วยมุมมันอับนะครับ เอฟ เอ เข้าไปโถมถึง สี่ คนด้านในอันนี้ครับสุดท้ายหอยสังดูการเล่นครับ จุกเพื่อจะหาพื้นที่เล่นก่อน เดี๋ยวดูจังหวะที่ดิมนะเข้ามาแล้วโดนสะบัดนะครับ นี่ครับเต็มหัวเลยแล้วเนี่ยแดงเถือก แดงเถือกให้กับโฟอาร์มอีกหนึ่งครั้งครับ อ่าและนี่คือหอยสังยิงไปอีกหนึ่งและ snap ice wall ครับ น้องๆสังเกตไหมในจังหวะเมื่อสักครู่นี้นะครับ จังหวะที่เขา snap ice wall เนี่ยเป็นจังหวะที่เขา snap ขวาด้วยกันสองจังหวะเลยอ่ะเดี๋ยวให้ดูแบบ slow slow motion นะครับปึ๊บเห็นไหมในจังหวะนี้ดีมนะโดนไปก่อนปุ๊บหันกลับมาเลือดหอยสังลดไปเพียงไม่ถึงเจ็ดสิบเลยนะฮะเดี๋ยวดูครับจังหวะที่ slow มาอันนี้คือ snap ซ้ายกระโดดมาไม่ไม่มีใครปุ๊บเขารีบจุกเลยนะรีบจุกปุ๊บเลือดเหลือยี่สิบสามเดี๋ยวดูเหลี่ยมนี้ครับนี่ครับ snap ขวาปุ๊บเขามุดเข้าไปก่อนมุดเข้าไปก่อนรอให้อีกฝั่งหนึ่งยิงปุ๊บเขาออกมาสวนในจังหวะที่ผู้เล่นอีกคนหนึ่งหมดกระสุนในช็อตแรกไปแล้วครับและนี่คือ Attack All เราหอยสังกับการเก็บหนึ่งต่อสี่ไฮไลท์ตรงนี้เรียกได้ว่าเห็นชัดๆแบบต่อเนื่องเลยนะว่าเขาเนี่ยคือของจริงขนาดไหนครับและนี่คือ Attack All เราหอยสังกับหนึ่งต่อสี่ไฮไลท์พร้อมการวิเคราะห์แบบเต็มๆครับ
โอ้โหโอ้โห
เฮ้ย พอแล้ว
เดี๋ยวฝากกดติดตามผลงานของพวกเราด้วยนะครับ
บ๊ายบาย